โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LPG TV กันอีกครั้งนะครับ
อืม เอาเอาแล้วต้องอยู่คอ
อะไรเสียงแล้ววะ
อืม
วันนี้อยู่กับผมนะครับ พิธีกรคนใหม่
คนติดคอฮะ
ไม่ใช่คนใหม่เด็ก เป็นพิธีกรช่วยนะครับของ LPG TV นะครับ วันนี้มารับหน้าที่แทนคุณไอซ์นะครับ
งำงำ
วันนี้เรามาเล่น Minecraft เซิร์ฟของ MC Chicken นะครับ เราได้เจอกับบ้านประหลาดหนึ่งหลังนะครับ
แล้วของ ผมเองฮะ แม่มดนั่นเองฮะ
วันนี้เราอยู่กับคุณนนท์นะครับหัวหน้าเซิร์ฟนั่นเอง
นะ ซึ่งนะ ก็ พอดีผม เห็น NPC เขาอยู่โดดเดี่ยวครับผมเลยใส่ไก่ไปให้เขา
เพราะเซิร์ฟเราคือ
เนี่ย
MC Chicken นะครับต้องมีไก่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนี้คือใครนะครับเฮ้ยมันไข่วะเฮ้ย ร่างเหมือนเป็ดเลยว่ะ
เนี่ย พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลองปลด Survivor ก่อน เนี่ยฮะเขาจะปายา
อย่าผิด
มีทั้งหลายอย่าง แล้วก็
เฮ้ยหมวกเทพมาขอดิ ตีที
เฮ้ย คือตอนนี้ผมค้างไงฮะแอดมินเอาอีกฮะ
แอดมินชอบแหลกนะครับ
เฮ้ย
แม่งหมวกเทพว่ะขอยิงหัวทีดิ
ไม่แหลกนะ เคี้ยวสวยรู้สึกเคี้ยวสวย
แม่งหมวกเท่ หมวกเท่เชื่อ แม่งกูมีดาบเป็นชาร์จนะมึงทีเดียวตายครับ เห็นไหม เฮ้ยผมลืมแปลงร่าง <laughs> ผมฆ่าไปแล้วผมลืมแปลงร่างครับ
อันนี้ไง แคป คือตอนนี้ ได้ยินเสียงเคี้ยวกรอบกรอบกรอบคือแอดมินนั่งกินขนมอยู่นะ
เราไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวก่อนเราเอาของทิ้งก่อน หลังจากที่ผมอยู่ร่างธรรมดานะครับเราก็ต้องแปลงร่างก่อน แปลงร่างเสร็จปุ๊บเราก็ทำการทำลายบ้านหลังนี้ทิ้งนะครับ
ผมลืมบอกไปนะฮะ
อะไรนะ ผมจะทำลายบ้านแม่งทิ้ง
ช่วงเทสนะต้อง จำเป็นต้องขอไวรัสนะเพื่อทำการเข้ามา
เดี๋ยวเราจะให้ IP เซิร์ฟด้านล่างเลยนะครับ
นะ
ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็
แล้วขอไวรัสด้วยขอไวรัส
เดี๋ยวจะ ให้ลิงก์เพจไว้นะไปขอ whitelist ที่เพจได้เลยนะครับ
ไอ้บ้า L E L
<laughs> โอเคเราจะทำการ ทำให้เขาบรรลุกันนะครับ โดยการทำแบบนี้นะครับ
No
เอาผิดห่าเอ๊ะ
ไม่ไก่ค่ะ
ไอ้มันต้องแบบนี้ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
ท่านทำ
ฟับต้องแบบนี้ครับ
เฮ้ยอ่ะอาจจะ เอ้ย แม่ง หายไปไหน
แล้วเราก็ทำให้น้ำมันกลับสู่สภาพเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้
ผมมีพลังเวทฮะสามารถ ทำให้น้ำ ไอ้นี่ได้อะ
ไม่เห็นมีอะไรครับคุณจมน้ำเหรอครับ
อาจจะ Help help me help คุณตายคาน้ำไหมฮะ ครับ
คอนตอนนี้มันเน่า
XP
คุณมีการแอบเซต EXP ด้วยนะครับผม
อ่า
เสร็จแล้ว ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับปล่อยครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ IP พร้อมแฟนเพจสามารถขอ whitelist ได้ที่แฟนเพจเลยนะครับไปโพสต์หน้ากระดานก็ได้นะครับ มาส่งข้อความไปก็ได้เดี๋ยวแอดมินจะทำการเพิ่ม whitelist ให้คุณเอง ซึ่งเซิร์ฟนี้ staff จะมีกี่คนนะ
แอะ ประมาณนับไปถ้วนฮะ จะเยอะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
staff นับไม่ถ้วน staff ก็มี
มันจะเยอะไปไหน
ผมนะครับพี่ไม้นะแล้วก็น้องอาร์มใช่ไหมน้องอาร์ม ก็คุณมังกรด้วย
แล้วก็มั
คุณมังกร
งกร พ่นน้ำ แต
แล้วก็แอด่มินก็เนี่ยครับคุณนนท์เนี่ยครับที่กำลัง lag ๆอยู่นะครับคนอื่นไม่ lag นะครับแอดมิน lag คนเดียวนะครับ
<laughs> สังเกต โดยการกดแท็บนะฮะ
ครับทีสัญญาณแอดมินนะครับหนึ่งเองครับ
เดียวฮะตอนนี้
เราจะพามาดู spawn กันนะครับ
ผมเจอสไลด์อ่ะที่จริงสไลด์มันอยู่ใต้ดินไม่เหรอ
มัน bug ครับอันนี้คือจุด spawn นะครับ
ตัว
spawn ด้านนี้จะเป็น
ไม่ใช่ ไอตอย
ของฟรีนะครับ ตามนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซื้อหิน protect นะครับได้ 5x5 ราคา 4,000 บาท 10x10 ราคา 10,000 บาท แล้วก็ 20x20 ราคา 12,000 บาท
เห็นไหม
แล้วก็นี่สามารถว้าไปทุกที่นะครับ
แล้วอันนี้ก็เป็น shop นะซึ่งเราก็ยังทำไม่เสร็จเลย
ว้าไปทะเลทรายนะว้าไปเดหิมาแล้วก็ตามนั้นพันนั้นเรื่อยๆที่เกียจพูดนะครับ อันนี้ก็เป็น
พี่อะ กับ
pet shop นะครับไว้จำหน่ายพริกที่เผ็ดๆนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
ไอ้ spawn เรา ไม่เกี่ยวเลย
นี่ก็เป็นขายแมวเอ้ยขายหมา อันนี้แมวนะครับตัวนี้เป็นกระดูกเลี้ยงหมา
สามารถคลิกไปซื้อได้ฮะซ้ายคลิกซ้าย
ใครอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ซื้อนะครับตามบาย
ส่วนไอ
ก็เป็น item shop นะครับสังเกตว่ามีลูกค้ากำลังรอขึ้นลิฟต์อยู่นะครับ
พื้นที่กว้างๆ นะ
นั่นไก่นะครับเอ้ยเอาไป
ซึ่งมี diamond นะฮะ
ไปดิเฮ้ย
ให้มาขายกันด้วยนะ
ไก่ขึ้นมาชั้น2ได้ไงเนี่ย
1 เม็ด 400 บาทนะฮะ
นะยังทำไม่เสร็จเลย
นะ
เราไปดูหน้าตาแอดมินกันดี นี่ครับหน้าตาแอดมิน
เนี่ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างก่อนนะแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บ แอดมินล็อกร่างเลยนะครับ
พี่ครับ
ครับผม
ผมว่าผมลืมอะไร
ลืมอะไร
ลืมถ่ายรูปกับบ้านนึงกับบ้านไอ้นั่น
ไอ
เอาไปลงแฟนเพจ
เราลบทิ้งไปแล้วนะครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรครับมีโอกาสหาเจอได้อีกเยอะฮะ
นี่ก็คือเซิร์ฟ
ก็เดี๋ยว
หลักๆของเรา นี่คือจุด spawn นะครับ ส่วนนี้ก็ประตู warp ไป ในที่ต่างๆนานาเรากำลังจะทำ home zone กันนะครับวันนี้ก็ขอจบ การโปรโมทเซิร์ฟเพียงเท่านี้ดีกว่า นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลในกาอย่าลในกาอย่าลในกา